อนเทนต์ในวันนี้ครับจะเป็นการรีวิวขาตั้งกล้องอีกตัวหนึ่งของทาง Shutter B นะครับแล้วก็เป็นขาตั้งกล้องระดับเริ่มต้นในงบที่ไม่สูง แต่สามารถรับน้ำหนักได้เยอะ แล้วก็ใช้งานในสถานการณ์จริงในสถานการณ์ที่หนักๆมากๆได้เลยครับขาตั้งกล้องตัวนี้จะเป็นของ Shutter B นะครับรุ่น SB 999 แล้วก็มีรหัสตัว H ตามหลังนะครับรุ่นนี้จะมีฟีเจอร์ที่เพิ่มขึ้นมาจากรุ่นก่อนหน้านี้ที่ผมรีวิวไปนิดหนึ่งนะครับซึ่งเราจะมาพูดถึงกันว่าฟีเจอร์ที่เพิ่มมาคืออะไรนะครับแต่โดยหลักๆแล้วขาตั้งกล้องของสปอนเซอร์ของเราที่เขาได้ support เรามาตลอดเนี่ยผมใช้อุปกรณ์เขาแบบหนักมากหนักแบบในสถานการณ์ที่คนปกติน่าจะไม่ค่อยได้ใช้กันเท่าไหร่นะครับอย่างการเอาขาตั้งเนี่ยไปใช้ในน้ำเลยนะครับหรือว่าจะลุยในสภาพแวดล้อมหนักๆซึ่งผมต้องเป็นคนที่ทดสอบแล้วก็ยืนยันได้ว่าอุปกรณ์ที่เรารีวิวนั้นสามารถใช้งานได้จริงๆนะครับแล้วก็คุ้มค่ากับคนที่จะจ่ายเงินไปครับซึ่ง position ของขาตั้งตัวนี้นะครับก็คือราคาคุ้มค่านะครับอยู่ที่ช่วง 2,000 นิดเดียวเองนะครับแล้วก็รับน้ำหนักได้ถึง 8 กิโลกรัมขาตั้งกล้องตั้งได้สูงนะครับแล้วก็รองรับการถ่ายภาพจริงจังเลยครับจากการทดสอบแล้วก็การใช้งานจริงกับเขาเนี่ยค่อนข้างจะเกิน 3 เดือนนะครับที่ผมใช้เนี่ยคือทุกคอนเทนต์เนี่ยผมจะใช้ขาตั้งกล้องพวกนี้แหละนะแล้วก็ถ่ายแบบรีวิวใน location จริงเลยคือใช้หนักๆจริงๆครับก็รู้สึกว่าเป็นขาตั้งที่โอเคมากนะครับแล้วก็ทนกับการใช้งานหนักๆนะครับคือไม่ได้เกิดปัญหาเรื่องของน้ำเข้าทรายอะไรพวกนี้นะครับที่ผมลองเนี่ยคือผมลุยหนักมากจริงๆตามวิดีโอที่คุณได้เห็นตรงนี้เลยนะครับแล้วก็เรื่องของการรับน้ำหนักที่หลากหลายนะเพราะว่าผมมีการตั้งกล้องเนี่ยใช้ฟิลเตอร์แผ่นใช้เลนส์หลากหลายแบบมีการถ่ายทั้งแนวนอนแนวตั้งนะครับถ่ายภาพ long exposure แล้วก็แบกไปลุยๆเนี่ยเป็นขาตั้งตัวหนึ่งที่สู้กับขาตั้งระดับราคาสูงๆได้ค่อนข้างสบายคือ range ในช่วงที่แบบอยู่ในระดับ 9,000 ถึง 11,000 ผมว่าขาตั้งกล้องตัวนี้ยังสู้ได้นะเพราะว่าผมใช้งานระดับนี้จริงๆครับเรามาดูเรื่องสเปคการออกแบบเขาก่อนนะครับก่อนที่จะไปดูเรื่องของการรีวิวจริงนะการรับน้ำหนักของเขานะครับจะรับได้ที่ 8 กิโลกรัมนะครับ8 กิโลกรัมเนี่ยสามารถที่จะแบกกล้องภาพนิ่งหรือกล้องวิดีโอก็ได้ถ้าคุณจะเอาไปใช้กับการถ่ายวิดีโอนะครับแล้วก็ setup กล้องที่ผมใช้เนี่ยก็เป็นกล้อง full frame Sony A7C นะครับแล้วก็มีการใช้เลนส์ระดับ professional เนาะซึ่งน้ำหนักเลนส์เนี่ยก็น่าจะประมาณกิโลนึงนะบวกฟิลเตอร์แผ่นอะไรพวกนี้นะครับการรับน้ำหนักก็สบายมากนะในการใช้งานจริงๆนะครับแล้วก็เรื่องของน้ำหนักตัวขาตั้งเองเนี่ยมันไม่ได้หนักนะครับน้ำหนักมันแค่ 1.5 กิโลกรัมนะครับคือโลครึ่งโลครึ่งเนี่ยสามารถถือมือเดียวได้แล้วก็พกพาหรือว่าแบกไปในพื้นที่ที่มันลำบากเนี่ยอย่างเช่นผมอยากจะเดินขึ้นไปบนโขดหินนะครับสักตำแหน่งหนึ่งใน location ที่ผมจะถ่ายเนี่ยผมก็จะวางกระเป๋าไว้สักที่หนึ่งใกล้ๆนะครับแล้วก็อาจจะแบกขาตั้งตามไปด้วยแล้วก็ไปถ่ายภาพนะครับเพื่อให้มันเนี่ยได้มุมที่ผมต้องการใช่ไหมไอการแบกขาตั้งพวกนี้มันทำได้ค่อนข้างสบายเพราะน้ำหนักเบานะครับแล้วก็พับได้เล็กครับซึ่งผมว่าส่วนนี้มันเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่าคนที่ถ่ายภาพเนี่ยบางทีมันเจอ location ที่เราต้องลุยไปเนี่ยบางพื้นที่ที่ผมไปเนี่ยมันจะลื่นอะไรเงี้ยเราก็จะกังวลว่าของที่เราแบกมันหนักไหมการที่ขาตั้งมันเบาแล้วก็พอมันไปประกบกับกล้องกับอะไรเนี่ยน้ำหนักโดยรวมมันไม่ได้เยอะเนี่ยมันทำให้เรามั่นใจในการเคลื่อนที่มากขึ้นแล้วก็ใช้งานได้ค่อนข้างสบายใจครับในส่วนของ plate ที่เขาให้มานะครับก็จะเป็น plate แบบ Arca Swiss นะครับซึ่ง มันก็เป็นมาตรฐานของขาตั้งกล้องทั่วไปนะที่เป็นภาพนิ่งนะใช้ขาตั้งที่เป็น plate แบบ Arca Swiss อยู่แล้วนะครับถ้าเกิดคุณมี plate ตัวนี้ในขาตั้งอื่นแล้วมาใช้ตัวนี้ด้วยอะไรเงี้ยคุณก็สามารถใช้ plate ร่วมกันได้นะครับหรือว่าบางครั้งเนี่ยผมใช้ตัวเคสของตัวกล้องนะครับซึ่งกล้อง Sony 7C ผมเนี่ยจะใส่เคสเหมือนขาตั้งวิดีโอแต่ว่าไอตัวเคสเนี่ยพื้นด้านล่างเนี่ยมันก็สามารถเกาะกับขาตั้งที่เป็น Arca Swiss ได้เหมือนกันก็ไม่ต้องใช้ plate ก็ได้นะครับหรือว่าบางทีผมอยากถ่ายทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนด้วยเนี่ยผมก็จะเอา plate ไปติดด้านข้างนะครับแล้วก็ถ่ายเป็นแนวตั้งส่วนแนวนอนผมก็ใช้ plate ของผมตามปกติได้เหมือนกันนะครับซึ่งตรงนี้มันก็ทำให้ผมมีความยืดหยุ่นในการทำงานนะครับแล้วก็ถ่ายแนวตั้งแนวนอนก็คือแบบมีความอิสระค่อนข้างสูงไม่ต้องใช้อุปกรณ์เสริมเยอะครับแล้วก็ plate ของตัว Arca Swiss เองนะครับมันก็มี safety อยู่นะครับก็คือมันจะช่วย save ได้นิดนึงเวลาเรานะครับปลดล็อกขาตั้งแล้วบางทีเราแบบมีการเคลื่อนโดยไม่ตั้งใจเนี่ยไอตัว plate เนี่ยมันก็จะพยายามที่จะล็อกกับขาตั้งไว้อยู่นะครับคือมันจะมีร่องที่เขาแบบกันเอาไว้ไม่ให้ plate มันร่วงไปเลยนะครับมันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะก็มีดีกว่าไม่มีนะครับก็ช่วยได้เยอะครับแล้วก็ตัวขาตั้งนะครับจะเป็นขาตั้งที่สามารถยืดได้อยู่4ท่อนด้วยกันนะครับใน4ท่อนนี้รวมความสูงทั้งหมดที่เขาทำได้นะจากสเปคก็คือ156เซนติเมตรนะครับซึ่งจะเห็นในวิดีโอที่ผมให้คนดูนะครับภรรยาผมยืนข้างๆขาตั้งเนี่ยขาตั้งก็จะแบบจะเลยหัวอยู่แล้วนะคือสูงมากนะครับแล้วก็ถ้าเวลาติดกล้องเข้าไปอีกเนี่ยถ้านับตำแหน่งที่กล้องมันเห็นเนี่ยก็น่าจะประมาณสัก160เซนนะครับประมาณนี้นะถ้านับความสูงของกล้องเข้าไปด้วยนะครับซึ่งก็ถือว่าสูงพอสมควรสำหรับการถ่ายภาพ landscape เนี่ยสามารถใช้งานได้สบายครับในส่วนของการกางต่ำสุดเนี่ยมันจะได้ประมาณ40เซนติเมตรนะครับซึ่งจากที่ผมทดสอบดูนะผมไปถ่ายภาพที่แบบเอาขาตั้งลงไปในน้ำเลยอ่ะแล้วก็ต้องการให้เลนส์มันเก็บระยะที่แบบเฉียดผิวน้ำหน่อยนะครับมันก็ทำได้ดีนะทำให้ผมเนี่ยสามารถที่จะได้มุมยากๆได้คือผิวน้ำขึ้นมานิดนึงอ่ะให้เลนส์มันเก็บได้นะครับแล้วก็เป็นภาพน้ำตกที่แบบเห็นสายน้ำวิ่งผ่านหน้ากล้องเลยการที่มีขาตั้งที่ลงได้ต่ำที่ค่อนข้างเยอะเนี่ยตรงนี้ก็ช่วยให้ได้มุมที่แปลกใหม่นะครับแล้วก็ช่วยคุณเนี่ยดีไซน์ภาพในจุดที่มันถ่ายยากๆได้ครับมันจะมีอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบเป็นพิเศษนะครับคือเรื่องของการกางขาตั้งเนี่ยมันจะเป็นแบบ twist lock นะครับขาตั้งกล้องทั่วไปหลักๆเราจะเห็นอยู่2แบบก็คือเป็น grip lock เนาะเป็นตัวล็อกแบบกางแล้วก็ปิดนะครับพวกนี้นะกับอีกแบบนึงคือตัว twist lock ก็คือเวลาที่เราจะล็อกหรือเราจะคลายอะไรเงี้ยมันจะใช้การบิดซึ่งการบิดเนี่ยมันมีข้อดีตรงที่เวลาที่เราไปพื้นที่ที่มันอาจจะมีฝุ่นหรือมีทรายเยอะนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ที่มีน้ำเนี่ยอย่างน้ำตกนะครับหรือว่าทะเลนะแต่ผมไม่แนะนำให้เอาขาตั้งไปจุ่มน้ำลงทะเลนะผมแค่แนะนำให้ดูนะครับก็คือเวลาที่ผมถ่ายภาพพวกน้ำตกอะไรพวกนี้เราจะมีการใช้งานขาตั้งบริเวณพื้นที่ที่มันมีความชื้นมีฝุ่นมีอาจจะมีเศษดินอะไรพวกนี้นะครับขาตั้งพวก twist พวกนี้นะครับเราสามารถที่จะค่อยๆหมุนมันได้ถ้าเป็นแบบ grip lock พวกนี้นะครับเวลาที่ทรายมันเข้าไปอุดตรงขอบเนี่ยแล้วเราดันเข้าไปเนี่ยมันจะดันไม่ค่อยเข้านะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องของทรายเข้าไปติดตรงข้อต่อเวลาเราหนีบนะครับขาตั้งผมเคยพังไปแล้วนะเพราะว่าเราเอาไปลุยเยอะนะครับแล้วทรายมันเข้าไปอยู่ตรงนั้นเยอะหลังๆก็เลยชอบขาตั้งแบบพวก twist ทำให้ เวลาที่เราใช้งานเนี่ยมันค่อนข้างสบายใจนะครับฝุ่นเข้ายากแล้วก็เวลาบิดหมุนอะไรเนี่ยมันก็ไล่น้ำอะไรค่อนข้างง่ายนะครับอันนี้คือเรื่องของความชอบที่ผมใช้งานจริงมานะกับดีไซน์แบบ twist เนี่ยมันดีตรงที่พอเขาออกแบบมาเป็นภาพรวมเนี่ยขาตั้งมันดูไม่น่ากลัวครับมันดูไม่โปรคือมันดูแบบเป็นขาตั้งพกพาทั่วไปเหมาะกับคนที่แบบมาเที่ยวมาอะไรบางทีผมถ่ายภาพจริงจังไปด้วยเนี่ยก็ไม่มีใครมาถามนะครับว่าตัวขาตั้งมันก็ไม่ได้ดูแบบจริงจังมากเกินไปนะครับดูสบายๆแล้วก็เหมือนกับนักท่องเที่ยวที่ใช้กันครับตรงส่วนหัวขาตั้งนะครับจะเป็นแบบหัวบอลนะครับซึ่งหัวบอลเนี่ยก็เหมาะกับการถ่ายภาพนิ่งนะถ้าจะถ่ายวิดีโอก็ได้นะครับแต่ว่ามันจะเหมาะกับการตั้งไว้เฉยๆนะครับจะไม่เหมาะกับการแพนกล้องหรืออะไรเท่าไหร่นะครับแบบเป็นแพนกล้องหรือมีการทิวเนี่ยใช้ขาตั้งวิดีโออาจจะตอบโจทย์มากกว่านะแต่ว่าถ้าเกิดคนไปท่องเที่ยวแล้วเลือกได้ขาตั้งเดียวทั้งภาพนิ่งวิดีโอด้วยแล้วก็ต้องการถ่ายวิดีโอในมุมนิ่งเฉยๆเนี่ยตั้งหัวบอลก็เป็นจุดที่ช่วยคุณได้เหมือนกันนะครับแล้วก็การปรับระดับของหัวบอลเขาเนี่ยมันก็ปรับทั้งความหนืดแล้วก็มีความ smooth ในการใช้งานนะครับใช้งานสะดวกเหมือนขาตั้งระดับมืออาชีพเลยครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมชอบมากๆคือส่วนปลายของขาตั้งของเขานะครับส่วนปลายเนี่ยเขาจะเป็นยางแล้วก็ออกแบบให้มันมีหัวแหลมๆนิดนึงนะครับไอ้ตรงนี้สำคัญมากๆเวลาที่คุณไปถ่ายภาพเนี่ยหัวยางตรงนี้นะครับมันจะต้องสัมผัสกับพื้นที่บางพื้นที่ที่มันลื่นใช่ไหมพอส่วนปลายของตัวขาตั้งที่หัวมันเป็นยางนะครับแล้วก็เป็นแบบแหลมๆนิดนึงนะครับเวลาที่มันสัมผัสกับพื้นที่ก้อนหินอะไรพวกนั้นครับตามวิดีโอที่คุณเห็นเนี่ยมันจะช่วยให้ขาตั้งคุณเนี่ยมีพื้นที่สัมผัสเยอะโอกาสที่จะไปตั้งบนพื้นที่ที่มันตั้งยากๆมันตั้งได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ขาตั้งมันมั่นคงมากขึ้นพื้นที่ที่ผมถ่ายเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเปียกน้ำโดนน้ำตลอดนะครับแล้วก็หนักๆคือมันจะอยู่ใต้น้ำเลยซึ่งเวลาที่ผมตั้งเนี่ยมันก็มีความมั่นคงถ่ายภาพแบบ long exposure ได้ผมตั้งกล้องทิ้งไว้แบบ 2-3 นาทีเนี่ยสบายมากนะครับซึ่งขาตั้งตัวนี้ทำงานได้ดีนะครับในช่วงราคาและความคุ้มค่าที่เขาออกแบบมาครับแล้วก็อีกฟีเจอร์หนึ่งที่มันถูกเพิ่มมาจากรุ่นก่อนที่ผมรีวิวไปเนี่ยรุ่นก่อนมันจะเป็น Shutter B รุ่น SB 999 ธรรมดาใช่ไหมครับเวลาที่จะถ่ายมุมกดลงมาเนี่ยขาตั้งกล้องตัวนั้นจะต้องทำการถอดแล้วก็กลับหัวขาตั้งเพื่อที่จะทำการถ่ายจาก top view ลงมานะครับตัวกล้องก็จะต้องอยู่บริเวณตรงกลางของขาตั้งซึ่งมันยังไม่ยืดหยุ่นเท่าไหร่นะครับแต่พอเป็นรุ่น H ตัวนี้นะครับมันมีความสามารถในการ transverse ของตัวขาตั้งได้นะครับทำให้ขาตั้งสามารถยื่นออกมาด้านข้างนะครับแล้วก็ถ่ายมุมกดได้เลยโดยที่ไม่ต้องเอากล้องเนี่ยไปติดไว้ตรงกลางของตัวขาตั้งอันนี้มันก็จะถ่ายง่ายขึ้นนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือตรงส่วนปลายของขาที่เราแปลงออกมาเพื่อถ่ายมุมกดแบบนี้นะครับเราสามารถที่จะแขวนกระเป๋าถุงทรายอะไรก็ได้เพื่อถ่วงน้ำหนักได้นะครับทำให้การถ่ายภาพมุมสูงเนี่ยมันมั่นคงมากขึ้นนะครับแล้วก็สามารถที่จะ operate ได้ง่ายโดยที่เราไม่ต้องไปกลับหัวให้มันวุ่นวายนะครับก็แค่ถอดขาตรงกลางมาแล้วก็ใส่ไปที่รูตรงกลางแล้วก็ถ่ายภาพมุมกดได้เลยครับแล้วก็แน่นอนนะครับขาตั้งกล้อง Shutter B SB รุ่น 999H ตัวนี้ยังมีความสามารถที่เหมือนกันกับรุ่นก่อนที่ผมรีวิวไปก็คือการแปลงขาตั้งเป็นแบบ monopod นะครับซึ่งเราสามารถหมุนตัวขาตั้งส่วนหนึ่งนะครับก็จะมีการเขียนบอกว่าขาด้านนี้สามารถถอดเป็น monopod ได้นะครับคุณก็หมุนเกลียวออกมานะครับแล้วก็หมุนหัวขาตั้งออกมาเลยแล้วก็เอาหัวขาตั้งไปต่อกับขา monopod ที่ถอดออกมานะครับคุณก็จะได้ขาตั้งกล้อง monopod ที่ใช้งานได้จริงๆนะครับซึ่งขาตั้ง monopod ถ้าคุณจะซื้อเพิ่มนะเอาแบบราคาตามท้องตลาดทั่วไปแบบตัวนี้ถูกแล้วอะไรเงี้ยอยู่ที่ประมาณสัก 2-3 พันนะครับแต่ว่าขาตั้งตัวนี้นะครับที่เป็นขาตั้ง tripod รวมทุกอย่างแล้วเป็น monopod ได้ด้วยแล้วก็สามารถที่จะ transfer ในการถ่ายภาพได้ด้วยเนี่ยอยู่ที่ราคาประมาณ 2,300 บาทซึ่งถูกมากๆนะครับเราก็สามารถใช้งานได้จริงๆจังๆครับอันนี้ก็เป็นการออกแบบแล้วก็ผมบอกเล่าประสบการณ์ระหว่างทางไปด้วยนะครับจะได้ไม่เบื่อเรื่องของตัวเนื้อหาเนาะเพราะว่าสเปคที่เขาให้มาเนี่ยก็คุ้มค่ากับเรื่องของราคาทีนี้ไปดูการใช้งานจริงกันบ้างนะครับว่าผมเอาไปใช้งานหนักๆจริงๆแล้วเนี่ยผมมีส่วนไหนที่ชอบหรือไม่ชอบหรือว่าตรงไหนที่เขาทำได้ดีอยู่แล้วและตรงไหนที่อยากให้คุณลองพิจารณาดูครับถ้าจากเรื่องของราคาขายของเขานะครับแล้วก็เรื่องของสเปคที่ได้เนี่ยผมค่อนข้างจะติเขายากนิดนึงนะเพราะว่าสเปคราคาเนี่ยเขาไม่ได้ไปแบบถ้ามันสัก 4-5 พันแล้วเป็นสเปคแบบเนี้ยผมอาจจะมีประเด็นให้พูดเยอะถูกไหมแต่ว่าราคาขายเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 2,000 กว่าบาทนะครับแต่ว่าฟีเจอร์ที่ได้แบบถล่มทลายแบบนี้นะครับผมก็เลยรู้สึกว่ามันค่อนข้างคุ้มราคาอยู่นะครับแต่ในการใช้งานจริงนะครับผมใช้เนี่ยจากที่คุณเห็นเลยที่ผ่านมาเนี่ยผมรีวิวขาตั้งทีไรนะขาตั้งกล้องผมจะต้องไปอยู่ในน้ำบ้างอยู่ในพื้นที่ที่แบบมันใช้ยากๆนะครับผมมาลองใช้ดูอะเรื่องของน้ำหนักและความมั่นคงเขาเนี่ยทำได้ดีมากคือผมคิดว่าเทคโนโลยีขาตั้งมันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะมากนะคือการรับน้ำหนักการล็อกที่แน่นหนาแล้วก็สามารถทนในการใช้งานจริงๆนะครับซึ่งตัววัสดุของเขามันก็เป็นอลูมิเนียมที่มันมีความแข็งแรงอยู่แล้วนะแล้วก็พกพาสะดวกเนี่ยผมว่าตรงเนี้ยตอบโจทย์คนที่ถ่ายภาพทั่วไปได้น่าจะแทบทั้งหมดเลยโดยเฉพาะเรื่องของราคาเนี่ยมันเริ่มต้นได้ง่ายครับแล้วก็เวลาที่ผมไปใช้ในบริเวณที่มันเป็นน้ำตกอะไรเงี้ยเอาขาตั้งลงไปในน้ำเนี่ยผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างลุยได้พอสมควรเวลาที่ผมแบบกางขาตั้งลงไปแล้วใช่ไหมขาตั้งมันก็จมไปเกือบหมดเนาะส่วนหัวของกล้องเนี่ยมันก็จะโผล่ขึ้นมานะครับของขาตั้งเนี่ยมันก็จะโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำเวลาที่ผมถ่ายภาพเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะถอดหัวออกไปก่อนใช่ไหมแล้วก็เวลาพับขาเนี่ยผมดันปุ๊บพวกน้ำอะไรมันก็จะไล่ออกค่อนข้างง่ายนะครับอันนี้ผมก็รู้สึกว่าค่อนข้างว้าวอยู่เพราะที่ผ่านมาใช้ขาตั้งหลายๆตัวเนี่ยเป็นแบบล็อกที่เป็น grip lock นะครับมันก็จะมีเรื่องของทรายอะไรเข้าไปนะครับตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานลุยได้สบายใจราคามันก็ไม่สูงถ้าแบบมันมีปัญหาอะไรจริงๆอ่ะเราก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างคุ้มค่าราคานะครับในการทำงานแล้วก็อีกเรื่องนึงที่พูดไปแล้วคือเวลาที่มันกางต่ำได้มากๆนะครับอันนี้คือผมชอบมากเพราะผมใช้เลนส์พวกระดับช่วงเกือบ ultra wide แล้วนะครับประมาณระยะ18 มิลอะไรเงี้ยกว้างๆเลยแล้วผมต้องการถ่ายต่ำๆเฉียดไปที่โขดหินมันสามารถทำได้เลยแล้วก็ช่วยให้แบบเราได้มุมที่มันแปลกอันนี้คือที่ผมชอบนะครับแล้วขาตั้งเนี่ยมันสามารถกางได้3ระดับแล้วก็ตัวท่อนขามันได้4ท่อนถูกไหมมันสามารถที่จะกางขาแบบไม่ต้องสม่ำเสมอด้วยกันก็ได้บางทีเราเอาขาตั้งกล้องไปพาดตามก้อนหินอะไรเงี้ยมันก็สามารถถ่ายได้ซึ่งตัวเนี้ยมันช่วยให้ผมนะครับค่อนข้างมั่นใจเวลาที่แบบจะต้อง ลงน้ำแล้วก็ข้ามไปอีกด้านหนึ่งนะครับแล้วก็เอาขาตั้งเนี่ยไปกางในจุดที่มันไม่ได้แบบเรียบๆอ่ะเอาลงน้ำแล้วก็ขาหนึ่งอาจจะพาดที่ก้อนหินอะไรเงี้ยขาตั้งตรงนี้มันก็ทำได้ด้วยอันนี้ก็แบบเกินราคาไปเยอะครับในส่วนจุดที่ไม่ชอบจริงๆน่าจะมีเรื่องเดียวนะครับแต่คิดว่า มันก็มีทั้งข้อดีแล้วก็บางคนอาจจะไม่ชอบนะครับก็คือตัว twist lock ของเขาเนี่ยบางครั้งนะครับบางทีเราลืมอ่ะเราขันเข้าไปแล้วนะครับเราขันไม่สุดบางทีเราอาจจะต้องขันให้สุดแล้วก็ลองหมุนให้มันแน่นๆนิดหนึ่งจนเรามั่นใจว่ามันแน่นแล้วนะครับบางครั้งเนี่ยผมแบบรีบไงก็หมุนไปอาจจะหมุนไม่สุดนะครับมันก็จะค่อยๆเคลื่อนมุมก็อาจจะเปลี่ยนก็ต้องมาหมุนใหม่นะครับมันก็จะเป็นเรื่องปกติของขาตั้งแบบ twist lock นะแต่ว่ามันเป็นเรื่องแบบที่ค่อนข้างเล็กนะครับคือถ้าผมใช้ช่วงหลังผมก็แบบหมุนแน่นๆเลยแล้วก็ตั้งขาให้เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็จบแล้วแต่ว่าถ้าใช้แรกๆเนี่ยจะรู้สึกว่าทำไมมันหมุนแบบหมุนเข้าเยอะจังเยอะกว่าปกติสักประมาณรอบนึงรอบครึ่งอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของความชอบและไม่ชอบนะถ้าคนที่ชอบอาจจะรู้สึกว่ามัน safe คือต้องหมุนเข้าไปลึกๆนะครับแล้วก็มันถึงจะแน่นแต่สำหรับคนที่ไม่ชอบอย่างผมบางทีอาจจะแบบขี้เกียจหมุนเยอะเราอยากถ่ายรูปเร็วๆอะไรเงี้ยก็อาจจะใช้เวลาเพิ่มขึ้นนิดหน่อยเท่านั้นเองครับแล้วก็สำหรับคำแนะนำนะครับช่วงท้ายถ้าคุณกำลังสนใจขาตั้งกล้องไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งหรือวิดีโอนะครับแต่ว่าขอเจาะเป็นภาพนิ่งตัวนี้ก่อนเนาะถ้าคุณมีงบที่ไม่เยอะนะครับคือไม่อยากจ่ายแพงเรื่องขาตั้งอ่ะแต่อยากได้สเปคที่สู้กับตัวละประมาณสัก 6,000 ถึง 9,000 ได้นะครับในเรื่องของการใช้งานภาพนิ่งทุกอย่างเนี่ยตั้งกล้อง Shutter B SB 999H ตัวเนี้ยใช้ได้แน่นอนครับเพราะว่าผมใช้ขาตั้งกล้องมาหลายตัวมากแล้วก็ช่วงหลังใช้ตัวเนี้ยหนักๆเลยดูจากวิดีโอที่ผมลุยให้ดูก็ได้นะครับซึ่งลุยระดับเนี้ยขาตั้งที่ผมใช้กับขาตั้งตัวแบบหลายพันเนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจว่าผมใช้แทบไม่ต่างกันเลยนะครับอันนี้คือคุณสามารถใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพแน่นอนแล้วก็ผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องไปจ่ายขาตั้งราคาแพงเยอะเพราะว่าขาตั้งกล้องระดับไม่กี่พันสมัยเนี้ยมันก็ทำได้เหมือนกันนะครับคือทำได้จริงๆแล้วก็ถ่ายภาพได้หนักจริงๆซึ่งมันสามารถลุยได้โดยที่คุณไม่ต้องกังวลว่าขามันจะแพงเกินไปหรือว่าลำบากในการจ่ายเงินซื้อขาตั้งนะครับเอาเงินไปลงกับอุปกรณ์อื่นน่าจะเหมาะสมกว่าซึ่งขาตั้งกล้องตัวนี้นะครับจากราคาในเว็บเนี่ยถ้าปกตินะมันจะอยู่ที่ 2,990 บาทนะครับแต่ว่าเขาขายกันในราคาโปรโมชั่นเนี่ยจะอยู่ที่ 2,390 บาทนะครับซึ่งราคานี้เนี่ยโอ้โหชนคู่แข่งสบายนะครับอยู่ที่คุณมั่นใจในตัวแบรนด์หรือเปล่านะครับซึ่งผมก็ทดสอบหนักๆให้คุณเห็นแล้วนะอันนี้คุณต้องพิจารณาเองนะครับแต่โดยมุมของผมนะครับที่รีวิวอุปกรณ์ Shutter B มาไม่ว่าจะเป็นฟิลเตอร์ขาตั้งกล้องหรือว่าตู้กันชื้นเนี่ยมันเป็นของที่ค่อนข้างคุ้มค่าราคาแล้วก็ผมกล้าพูดได้จริงๆแล้วก็กล้าใช้จริงๆนะครับกับอุปกรณ์ที่ผมมีเนาะอันนี้ก็ลองพิจารณาดูจากตัวแบรนด์นะครับแล้วก็ตัดสินใจซื้อถ้าอยากซื้อนะครับสามารถหาซื้อได้ตามร้านกล้องชั้นนำทั่วประเทศนะครับหรือติดต่อกับผู้นำเข้าโดยตรงเลยนะครับจริงๆเขาเป็นผู้ผลิตแหละแล้วก็นำเข้ามานะครับก็คือ Shutter B Thailand นะครับไม่ว่าจะเป็นบนเว็บไซต์หรือบน Facebook ของเขาก็ได้นะครับอันนี้ก็สามารถติดต่อแล้วก็สั่งซื้อเขาโดยตรงก็ได้นะครับซึ่งอุปกรณ์ของเขาเนี่ยค่อนข้างคุ้มราคาเลยแล้วก็เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคนเริ่มต้นครับสำหรับใครที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับการถ่ายภาพหรือว่าขาตั้งกล้องตัวนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์ถามได้ที่ Photo School Thailand บน Facebook แล้วก็ YouTube นะครับหรือจะถามที่ Photo School Thailand Community ก็ได้ครับสำหรับคอนเทนต์รีวิวในวันนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับถ้ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ถามเข้ามาแล้วก็มาคุยกันได้เนาะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ